มาถึงคิวของคนที่เกิดวันที่ 13 กันยายนกันแล้วนะคะ คนที่เกิดวันที่ 13 กันยายน แพนโทนสีประจำวันเกิดของเขาก็เป็นแพนโทนสีนี้ค่ะ เรียกว่าสี Beryl Green นั่นเอง ซึ่งคนที่เกิดวันที่ 13 กันยายนเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีบุคลิกลักษณะที่มีไหวพริบดี มีความมุ่งมั่น มีความฉลาดหลักแหลม ที่สำคัญเลย คนที่เกิดวันที่ 13 กันยายนนะคะ เขาก็ไม่ชอบใช้ชีวิตจำเจค่ะ บุคลิกลักษณะที่โดดเด่นเลยก็คือ เวลาที่พูดเรื่องราวที่มีสาระก็สามารถเปล่งประกายดึงดูดคนให้รับฟังเขาได้เป็นอย่างดี นั่นหมายความว่าเวลาที่พูดเรื่องราวที่มีสาระค่ะ คนที่เกิดวันที่ 13 กันยายนเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีความโดดเด่นมีเสน่ห์ยิ่งกว่าเดิมนั่นเองค่ะ ส่วนวันเกิดที่เข้ากับคนเกิดวันที่ 13 กันยายนได้เป็นอย่างดี ก็คือคนที่เกิดวันที่ 7 มกราคม คนที่เกิดวันที่ 22 เมษายน และคนที่เกิดวันที่ 27 สิงหาคมนั่นเองค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ตรงหรือไม่อย่างไรคอมเมนต์กันได้เลยค่ะ และเจอกันคลิปถัดไป